จังเลยคิดถึงเพจมงลงฉ่ำและบิวตี้
มีความรู้สึกยังไง มีความช็อกไหมกับที่บอสเป็นสื่อลิขสิทธิ์ เอ็ม ยู ที แล้ว
ต้องเรียกว่าไม่ช็อกแต่เซอร์ไพรส์มากกว่าคือแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเซอร์ไพรส์มากที่แบบ เราไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวนี้เกิดขึ้น แต่ก็รู้สึกดีค่ะดีใจดีใจที่แบบโอเคสองเวทีนี้ กลับมาเป็นหนึ่งอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วก็แฟนๆนางงามก็จะได้เชียร์กันอย่างเต็มที่ ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาแสดงความยินดี
ใช่แล้วค่ะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับบอสณวัฒน์นะคะ ที่ได้เข้าซื้อลิขสิทธิ์แล้วเนาะ Miss Universe Thailand ห้า ปีเลยก็คิดว่าเศรษฐกิจต่างๆ ในวงการนางงามก็จะกระตุ้นแล้วก็กระเตื้องได้ดี แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีแนวโน้มที่เติบโตเติบโตขึ้นมาก ๆ เลย หลาย ๆ ธุรกิจก็น่าจะให้ความสนใจใช่ค่ะ สปอนเซอร์ฉ่ำแน่นอน
แล้วเรามีความเอ้ยแล้วเราเห็นผู้ประกวดของ Miss Universe Thailand หรือยัง
เห็นแล้วค่ะเมื่อคืนโอ้โหแบบแต่ละคนน่ะแต่ละคนคือตัวแม่ทั้งนั้นเลยแล้วคือแบบเชียร์สนุกแน่ๆ คือแต่โชคดีนะคะที่มิสแกรนด์เนี่ยประกวดก่อน ไม่อย่างนั้นหนูไม่มีกระจิตกระใจประกวดแน่ เพราะว่าเราก็มีแบบเชียร์นางงามในเวทีนั้นด้วยแบบ คือเวทีแกรนด์นะคะนางงามเวทีแกรนด์เวทีเก่า คือนางงามตัวแม่เก่าๆในสองสามปีที่แล้วในอย่างไฮดี้แบบพี่พิมจีหนูดีอะไรเงี้ยคือไปเวทีนั้นแล้วเราเชียร์เขามานานแล้ว ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจบแกรนด์ปุ๊บหนูเชียร์ต่อแน่นอน
แล้วในใจ เอ็ม ยู ที
ว้า
อ่า
ย
ทั้งที่เพิ่งแค่รถดูนะอ่ะปักใจเชียร์ใคร
หนูปักใจเชียร์ใครเหรอคะ
ปักใจเชียร์ใคร
หลายคนได้ไหม
ก็ได้
<laughs> มีมีเชียร์มีเชียร์พี่ไฮดี้พี่หนูดี แล้วก็แน่นอนค่ะพี่วีนา
เดี๋ยว ไฮดี้มาใช่ไหม
วิ
อ้าว
ว้ายจริงเหรอ ยังไม่ confirm เหรอ หนูดูจากเพจข่าวไง หนูดูจากว่าเขาแบบ
ตกใจ
อุ้ยจริงเหรอคะ อ๋อ หมายถึงว่าไฮดี้
ยังยังไม่ลง
ก็เนี่ยแหละ ถ้า
เก๋
คือเห็นเห็นจากข่าวเมื่อคืน เห็นจากข่าวเมื่อคืนหนูแบบปักใจเชียร์เลยไฮดี้กับหนูดี แล้วก็พี่วีนา แต่ถ้าแบบโอเค ไม่เป็นไรก็ยังเชียร์อยู่เหมือนเดิม มาปีนี้หรือปีหน้าก็ยังเชียร์ค่ะ
แล้วเนี่ยวันที่ยี่สิบสามแล้วเนี่ย
ว้าว
เป็นไงตื่นเต้นไหมหรืออะไร
ตอนนี้ผ่านจุดช่วงตื่นเต้นมาแล้วค่ะ ตอนนี้คือแบบเริ่มเริ่มอยากเข้ากองอยากชิล ตอนนี้คือแบบอยู่ในจุดที่ชิลแล้วก็อยากไปแบบไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆหาหาเพื่อนใหม่ไปเที่ยวกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบเริ่มมีความสบายใจมากกว่ามากกว่าเดิมเพราะว่าก่อนหน้านี้เริ่มแบบมีความเครียดมีความกดดันเล็กน้อยสำหรับการเตรียมตัวเนาะแต่ตอนนี้มันผ่านจุดนั้นมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็รอค่ะ แล้วก็ทำเต็มที่แน่นอนฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ
สุดท้ายฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยฝากเชียร์วันที่ยี่สิบส
ได้เลยค่ะ ก็หนูนะคะพลอยพรพิมลกุหลาบมิสแกรนด์ปราจีนบุรีนะคะ ยังไงก็ฝากแม่แม่ๆแฟนคลับนางงามนะคะ ก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะมิสแกรนด์ปราจีนบุรีปีนี้ในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นวันเข้ากองวันแรกแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าธีมเข้ากองของหนูเนี่ยจะเป็นยังไง จะเซอร์ไพรส์หรือเปล่า จะแบบเฮ้ย เอาจริงๆหรออะไรแบบเนี้ยเออ ก็ต้องรอชมต้องรอชมค่ะ ใช่
อย่าลืมรอชมชุดมงลงฉ่ำนะ
อ่าแน่นอนอ๋อโอเค เดี๋ยวเราต้องได้ถ่ายรูปร่วมกันแล้วนะคะ กับพี่หมิวมงลงฉ่ำชุดปังแน่นอนใช่ไหม <laughs> ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ